สวัสดีครับ ก็ปีใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ปีใหม่ก็เจออะไรสิ่งใหม่ๆครับ เจอกันปีหน้าครับ สุขสันต์วันปีใหม่ สวัสดีครับ
ครับก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับเพื่อนๆในคณะครับ ขอให้คนที่เรียนได้เกรดน้อยๆก็ พ้นโปรมาได้ ติดอะไรก็พ้นมาได้ คนที่เกรดดีแล้วขอให้ได้เกียรตินิยม ร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวย แล้วก็ขอให้อาจารย์ที่ ทำงานอยู่นะครับ ได้ทำงาน มากขึ้นไปได้ C บวกๆขึ้นไป ได้เงินเดือนมากขึ้นไปร่างกายแข็งแรงครับขอบคุณครับ
ก็ปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มทำสิ่งดีๆใหม่ ๆนะคะ ก็ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาหาทุกคนนะคะ ปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะปีใหม่นี้นะคะ 2555 นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดอะไรก็สมปรารถนา ก็ทำการสิ่งใดก็ให้ลุล่วงไปด้วยดีค่ะ
ค่ะก็ปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาแล้วก็อยากให้คนไทยขอให้ปีหน้านี้คนไทยเนี่ยรักกันให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ประเทศเราจะได้แบบก้าวไปได้ด้วยดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปีค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ